เป็นคนดีแต่ฟ้าดินไม่เปิดใจเพราะโยมเป็นคนดีที่ไม่มีปัญญาไง เป็นคนดีแต่โง่ไม่ได้ โยมเป็นคนดีแล้วโยมต้องห้ามโง่ ถ้าโยมเป็นคนดีแล้วกูเป็นคนดีกูไหว้พระสวดมนต์กูไม่เบียดเบียนใครแต่โยมโง่โยมก็เป็นคนดีที่ช้ำใจ แต่ถ้าโยมเป็นคนดีที่ไม่โง่โยมไม่เป็นคนดีที่มีความสุข ดังนั้นหลักของมันก็คือว่าเมื่อเป็นคนดีแล้วจงเป็นคนดีที่ไม่โง่ คำว่าไม่โง่คืออะไรรู้ไหมโยมพระเจ้าบอกไว้แล้วไงไม่คบคนพาลแสวงหาบัณฑิตอยู่ใกล้คนเก่งคนดีคนมีความสุข ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นคนดีที่ฉลาดยังไงก็เลือกคบคนเก่งคนดีคนมีความสุขสิ แล้วอย่าทำดีเกินดีแล้วอย่าทำดีไม่ถึงดี จงทำดีที่พอดี คนบางคนบอกว่าทำดีทั้งชีวิตทำไมเดือดร้อน คนคนนี้ทำดีอะไรเกินดีเนาะ คนทำดีแล้ว ความดีนี้ไม่ส่งผลเพราะอะไรโยมทำดีไม่พอดีไง เอาน้ำมาเสิร์ฟพระเนี่ย เอาน้ำมาเสิร์ฟทำดีนะแต่ในน้ำเนี่ยมีสองหยด ก็โดนด่ากลับมาว่ามึงเอาน้ำให้กูกินทำไม เพราะมันทำดีไม่ถึงดีไงโยม น้ำมีสองหยดอ่ะ ไอคนกลุ่มนี้ไม่รู้เอาน้ำมาเสิร์ฟน้ำนี่มาเสิร์ฟเนี่ยน้ำนี่ล้นเปียกหมดเลยกูจะได้กินน้ำเปียกหมดเลยมันล้นอ่ะมันก็โดนด่าว่ามึงเสิร์ฟน้ำนี้ทำไมคนนี้ทำดีอะไรเกินดีไง แต่เอาน้ำมาให้เนี่ยเห็นไหมโยนมาก็ได้ส่งมาให้ก็ได้แต่มันไม่หกมันกินอิ่มเขาเรียกว่ากินทำดีแบบอะไรพอดีดังนั้นโยมจงอย่าเป็นคนดีที่โง่ จงเป็นคนดีที่ฉลาดนะ ไม่งั้นโยมจะเป็นคนดีที่ช้ำใจ การที่โยมเอาดีไปต่อไม่ดีไม่ได้ ภาพก่อนจะตอบคำนี้ภาพเคยบอกว่าเอาดีไปต่อดีกลายเป็นดีเอาดีไปต่อไม่ดีกลายเป็นดี ขออย่างเดียวอย่าเอาไม่ดีไปต่อไม่ดีมันจะกลายเป็นไม่ดี ทำไมคนถามคำถามบอกว่าพยายามเอาดีไปต่อไม่ดีแล้วยังต่อไม่ได้แล้วมันเกิดทุกข์ก็เพราะว่าโยมยังไม่สามารถมีปัญญาที่มากพอที่จะรักษาจิตของตัวเองในขณะที่เราเอาความดีไปต่อความไม่ดีอยู่โยมการเอาความดีไปต่อความไม่ดีมันย่อมใช้ความอดทนที่มากกว่าการเอาดีไปต่อดี คนที่สามารถเอาดีไปต่อดีเรียกว่าเป็นคนพิเศษ แต่ถ้าโยมสามารถเอาดีไปต่อไม่ดีได้เรียกว่าคนคนนั้นเรียกว่าเป็นคนโคตรพิเศษเลย โยมเป็นคนแค่พิเศษอย่างเดียวไงแต่โยมจะเป็นคนโคตรพิเศษได้โยมต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษและต้องใช้ปัญญาทั้งหมดที่มีอยู่รักษาต่อยอดสิ่งนั้นให้ได้เขาเรียกว่าเป็นคนพิเศษ เดี๋ยวก็ทำได้ฝึกเอา ฝึกเอา ฝึกเอา ฝึกเอา
ถ้าเราทำคุณคนไม่ขึ้นเกิดจากกรรมอะไร แล้วจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ
เพราะเราทำดีไม่ถึงดีไง ไม่มีหรอกคำว่าทำบุญคนไม่ขึ้น คนที่บอกว่าทำบุญคนไม่ขึ้นเพราะทำบุญเพราะทำดีไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า เพราะทำดีไปแล้วเรารู้สึกว่าความดีนั้นมันทำให้เราเสียใจแล้วเดือดร้อน เราจึงบอกว่านี่แหละคือเราจึงคิดไปเองว่านี่แหละคือกิริยาของคนที่เรียกว่าทำบุญคนไม่ขึ้น แต่กลับความคิดใหม่นะโยม การที่เราทำความดีแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยเราเหมือนกับว่าความดีนั้นสูญเปล่าไม่ใช่นะแต่ความจริงการทำความดีนั้นเราได้คุณธรรมกลับคืนมานะโยม โยมจำไว้เสมอว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว ทำดีแม้คนอื่นจะไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นทำดีแม้คนอื่นจะไม่ขอบคุณแต่จิตบันทึกบุญทุกครั้งที่เราลงมือทำความดีดังนั้นคำว่าทำดีทำดีไม่ขึ้นทำบุญกับคนไม่ขึ้นมันคิดอยู่บนพื้นฐานของความน้อยเนื้อต่ำใจไง มันทำดีด้วยแล้วมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจกลับมาด้วยไง ดังนั้นทำดีทุกครั้งต้องระวังความน้อยเนื้อต่ำใจอาภาพบอกเสมอจำได้ไหมเธอจงระวังความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจจะบดบังทุกความสุขที่เธอมี โยมลองน้อยเนื้อต่ำใจคนข้างๆโยมดูสิ มันจะบดบังความสุขยิ่งมีความเบื่อด้วยซ้ำไปมันบดบังหมดเลยแล้วมันจะดึงทุกๆอารมณ์เข้ามาในชีวิตของเราด้วยระวัง ระวังความเบื่อกับความน้อยเนื้อต่ำใจมันแท็กทีมกันนะโยม มันมาจับมือกันนะสองอารมณ์เนี้ย โยมจะมองคนข้างหน้าเป็นพญามารทันทีนะ โยมจะมองไม่เห็นรูปหล่อรูปงามของมัน โยมจะเห็นแต่ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่มันพูดได้ มันไม่สนใจเรามันไม่มีเหตุผล และมันไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้ฉันกับเธออยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ย สองอารมณ์นี้เกิดขึ้นมานะโยมนะระวังให้ดีพญามารกำลังทำหน้าที่